สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้พามาชมรถสวยๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ใหญ่นนท์นะ คันนี้หน้ายักษ์ครับผมสวยๆกันเลยทีเดียว สีเขียวมิ้นท์ครับผม หน้าปะปนกับสีเหลืองนะฮะ ฮีโน่หน้ายักษ์ครับผม ก็เป็นยอดฮิต ยอดขายดีอันดับต้นๆนะครับที่ อูแดงของเรานะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นี่ราคาพิเศษนะฮะราคาประหยัดนะฮะ คันนี้เป็นเครื่อง JO7C ครับผม 195ไม่ใช่นะฮะขออภัย JO7C นี่175ครับผม JO7C นะฮะจะไม่ใช่ Common Rail นะฮะ อันนี้ราคาพิเศษนะครับ ราคาถูกกว่า 195เพราะว่าเครื่องจะเล็กกว่านิดหน่อยฮะ แต่ว่าความแรงก็พอๆกันนะฮะ อาจจะน้อยกว่านิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าใช้งานได้ปกติคือกัน ล้อยังไม่ได้เปลี่ยนครับ อันนี้เป็นล้อไปใช้งานชั่วคราวนะครับแบตเตอรี่มีแล้วนะฮะแบตใหม่ ก็เกือบพร้อมจำหน่ายนะฮะเหลือนิดเดียวฮะ ถังน้ำมันนะน่าจะ100 ลิตร นี่ครับ หลังนะฮะเป็นแหนบ ตามนี้ครับพี่น้อง ล้อหลังก็มีอยู่2ล้อนะปกติจะ4ล้อ <laughs> เป็นล้อใส่ไป ทำสีนะครับ กำลังรอเข้าสู่กระบวนการ ที่จะนำไปตกแต่งนะครับคันนี้ก็เป็น ออกแบบพิเศษอีกเช่นเคยครับผม พิเศษตรงไหนความสูงนะครับพี่น้องดูตรงระแนงครับผม ระแนงนี้จะมีเหล็กอยู่3ชั้นนะครับออกแบบพิเศษเพื่อการบรรทุกฮะ พี่น้องก็สามารถบรรทุกได้เพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะนำไปบรรทุกข้าวนะครับช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับเดือนตุลาเดือนหน้าก็พฤศจิกาแล้วนะฮะเก็บเกี่ยวแน่นอน รีบเลยนะฮะท่านที่สนใจต้องการรถราคาพิเศษนะครับ คันนี้นะฮะเก็บงานไม่เกิน1วันนะครับก็สามารถที่จะ ออกสู่สายตาชาวโลกนะพี่น้องสามารถนำรถกลับบ้านได้เลยนะฮะถ้าเกิดว่าเรื่องผ่านหรือว่าท่านซื้อเงินสดครับ เกือบพร้อมนะครับเหลือเก็บงานนิดเดียวฮะเก็บงานวันเดียวก็สามารถที่จะ ปล่อยได้เลยครับคันนี้เขียวมิ้นท์นะฮะสวยจัดนะครับท่อตัว S อีกเช่นเคย นี่ครับเข้าไปข้างในไม่ได้ติดรถอีกคันหนึ่ง เป็นระแนง3ชั้นนะครับด้านหลังนะฮะ ในส่วนของหลังกระบะตรงนี้ สบายๆครับผมไม่มีเพ้นลายนะครับ อ่ะเดี๋ยวอ้อมไปดูอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ยตกหลุมตกหลุม นี่ครับ โอ้โหน่าจะเปิดประตูฝั่งนี้ไม่ได้นะติดรถคันนี้ แต่งนิดหน่อยครับผมอันนี้กันชนยังไม่มีฮะ ยังรอ ที่จะนำไปตกแต่ง จะมีชุดแต่งก็มีนิดหน่อยฮะ ราวไฟด้านบนมีไฟ10หลอด แล้วก็ ไอ้หนุ่มมิชลิน2ตัว พาไปชมภายในกันหน่อยครับผมคันนี้ เป็นยังไง ยังเก็บงานยังไม่สมบูรณ์โอ้โหมีแบตเตอรี่นะฮะ โอ้ เอ้ยกุญแจเปิดอยู่หรือเปล่าทำไมเปิดกระจกได้เนี่ยลงมาก่อน ลงมาก่อนเดี๋ยวรีวิวแป๊บหนึ่ง โอ้เด็กชายคนนี้เริ่มหิวข้าวแล้วเหมือนกัน <laughs> โอเคครับผมพาชมภายในนะครับคันนี้กับ ฮีโน่หน้ายักษ์ครับผม โอ้หน้ายักษ์คันนี้จะแปลกๆนะทรงแปลกๆนะ นี่ครับด้านหน้า ชุดฟิลครับผม ยังไม่มีเบาะฮะ อันนี้อะไรนะ ระบบไฟ อยู่ด้านหลัง ไอ้คันนี้แคปโอ้ไม่ใช่แคปนะคันนี้โอ้เหมือนแคปมากเลย อ๋อนะไม่มีแคปครับพี่น้อง ดูยังไงเป็นแคปเนี่ยผมเนี่ย อ่ะ นี่ครับ ชุดวิทยุ ประตูฝั่งคนขับยังไม่ได้เก็บงานครับผมนิดหน่อยฮะเดี๋ยวแก้ไขเก็บงานก็ขัดเงาไปก็จะดูสวยงามแน่นอนนะครับ ก็ตามธรรมดานะฮะธรรมชาติรถเก่านอกเก่าญี่ปุ่นนะครับเราก็ต้องมา ดูแลทำความสะอาด และก็ รถก็จะสวยนะครับแล้วก็พร้อมจำหน่ายนะครับพี่น้องสนใจ คันนี้ครับผม กับ ฮีโน่ครับผมคันนี้ก็จะเป็นหน้ายักษ์ตอนเดียวนะครับราคาพิเศษราคาอยู่ที่72หรือว่า720,000 บาท หน้ายักษ์ตอนเดียวครับผมราคาพิเศษนะฮะคันนี้ JO7C ครับผม175แรงนะครับราคาอยู่ที่ 720,000 บาทนั่นเองนะฮะโอ้โห ถือว่าราคาแบบ ไม่แรงนะครับจับต้องได้นะฮะพี่น้อง ทุกระดับกันเลยทีเดียวนะครับ ท่านจะซื้อเงินสดนะครับหรือว่าไม่มีเงินสดสามารถที่จะมาคุยกับเรานะครับที่นี่มีไฟแนนซ์รองรับนะครับ ต้องการที่จะมัดจำเท่าไหร่ 200,000 300,000นะฮะก็สามารถที่จะโทรมาคุยกันกับเสี่ยแดงได้ครับผมที่หมายเลขโทรศัพท์ 9460802 นะฮะ 0899460802 นะครับกับเสียแดงเจ๊ติ๋วนะครับ อู่แดงทางพาดชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดติดตามช่อง YouTube ผู้ใหญ่นนท์ให้ด้วยนะครับส่งกำลังใจให้กันนะผมจะได้มีกำลังใจที่จะนำรถสวยๆมาให้พี่น้องได้ รับชมกันต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ